สวัสดีครับนะครับพบกับครูอ๊อดสอนเปตองครับวันนี้จะมาแนะนำเรื่องของ การจับลูกเปตองนะครับแล้วก็การเลือกลูกเปตองให้เหมาะสมกับ ขนาดของมือนะครับแล้วก็ ฝึกซ้อมนะครับวิธีการฝึกซ้อมเรื่องของการ ส่งแรงนะครับที่ออกจากข้อมือนะครับแล้วก็วิธีการสร้างที่เราจะสร้างฐานในการส่งในการโยนนะครับว่าเราจะมีวิธีการฝึกยังไงนะครับเรามาชมตัวอย่างการฝึกกันครับ ครับตอนนี้เรามาดูวิธีการเลือกลูกเปตองให้เหมาะสมกับขนาดของมือครับนี่คืออุ้งมือเราเนาะนะครับทีนี้ วิธีการเลือกนะครับให้เราวางลูกเปตองนะครับที่เราต้องการเนี่ยนะครับไว้บนอุ้งมือนะครับ ไว้บนอุ้งมืออย่างนี้นะครับแล้วกำรอบดูฮะว่า เรากำได้รอบไหมนะครับกำแล้วคว่ำมือลงครับ พอคว่ำแล้วรู้สึกจับยังกระชับเนี่ยไม่หลุดอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือขนาดที่เหมาะสมนะครับทีนี้มาดูขนาดที่ใหญ่เกินนิดนึงนะครับ ใหญ่กว่าลูกเมื่อกี้นิดนึงนะครับกำแล้วมันจะค่อนข้างเหลือแล้วก็ด้านหน้ามันจะเป็น นูนๆเหมือนมันจะหลุดนะครับนี่ก็คือลูกที่มันใหญ่เกินนิดนึงนะครับทีนี้ เราจะฝึกยังไงนะครับเราจะฝึก ต่อไปนะครับเราจะมาฝึกจับลูกเปตองกันนะครับว่าเราจะจับยังไงนะครับ วิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะเรียงข้างให้ดูนิดนึงครับก็วิธีการก็คือวางลูกเปตองไว้บนอุ้งมือนะครับอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรากำ นะครับลูกเปตองเข้ามานะครับกำเข้ามานะครับให้ข้อตรงนี้นะครับข้อมือ นิ้วชี้นิ้วนางนิ้วกลางนะครับล็อกลูกเปตองเอาไว้นะครับล็อกเสร็จแล้วคว่ำลงครับ คว่ำอย่างนี้นะครับแล้ว เรียงดูนะครับจับไม่หลุดกระชับเนี่ยโอเคแล้วนะครับ ฝึกใหม่นะครับผู้ที่ฝึกใหม่ขอให้จับ ลูกเปตองให้แน่นนะครับให้ความรู้สึกว่าเราได้กำได้รัดไว้นะครับ ทีนี้ เรามาดูวิธีการส่งแรงกันครับ ทีนี้เรามาชมวิธีการฝึกเรื่องของการส่งแรงนะครับในการโยนนะครับที่เราจะถ่ายเทน้ำหนักนะ วิธีการเราก็ นะครับวางลักษณะเท้าทำเท้าตามนะครับเอียงตัวข้างๆเล็กน้อยอย่างนี้ครับ แล้วกดน้ำหนักลงที่เท้าด้านหน้านะครับ ประมาณนี้ครับจัดท่าทางแล้วก็ เอียงเล็กน้อยนะครับอย่าเอียงมากจนเซนะเอียง พอแค่นี้ครับทีนี้ วิธีการต่อไปก็คือจับเสร็จเราก็ หาวิธีการเล็งนะครับที่เราตั้งนะครับตั้งไว้นะ แล้วก็โหลด แขนไปด้านหลังนะครับแล้วดันออกไป นะครับดันตรงนี้นะครับพอจะสุดปลายมือนะครับมือเราจะเปิดนะครับก็จะส่งลูกไปด้านหน้านะครับเป็นวิธีการฝึกการถ่ายเทน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเรา จุดที่เน้นๆนะครับก็คือการ กดน้ำหนักไปที่ด้านหน้านะครับเอียงตัวนิดนึงนะครับเพื่อที่จะส่งแรงนั่นเอง นะครับทีนี้เรามาชมวิธีการฝึกซ้อมกันครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับแบบฝึกที่1นะครับที่เรื่องของการจับลูกแล้วก็การส่งแรงนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องครูอ๊อดสอนเปตองนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็มีเพจครูอ๊อดสอนเปตองนะครับ ทาง Facebook นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจนะครับ แล้วก็จะพยายามอัปเดตคลิปใหม่ๆลงมาให้พี่น้องเปตองได้รับชมกันครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ